สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech anc นะครับวันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่นะเป็นแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับก็เว็บนี้แอปนี้นะครับก็แค่เราเล่นเกมนะเล่นเกมฟันผลไม้นะครับเราก็ได้เงินนะครับถอนเงินฟรีนะไม่ต้องลงทุนนะครับตอนนี้ก็มียอดดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ 50,000 ครั้งนะครับแล้วก็คะแนนรีวิวนะอยู่ที่ 4.3 ดาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมนี้ก่อนนะครับว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับเขาก็เขียนว่านะครับว่าเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ หั่นผลไม้นะครับก็ แล้วก็เราก็สามารถที่เล่นได้ด้วย 3 วิธีด้วยกันนะ1ก็คือเลือกอาวุธที่ยอดเยี่ยมก็คือเลือกมีดนะครับผมนั้นแล้วก็2ก็คือแตะที่หน้าจอนะครับเมื่อผลไม้หล่นลงมานะครับผมแล้วก็3ก็คือรับเงินนะ โอเคนี้เองทุกคนนะแล้วก็แอปนี้นะจากค่ายของ EVE Dev นะครับ วันที่ 4 ธันวาคมนะ2563 ก็คือเป็นวันก่อตั้งนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ 30 ธันวาคมนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแอปนี้กันเลยนะครับก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยเนาะของผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของแอปแล้วก็โลโก้แอปก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการเปิดแอปนี้กันเลยนะครับผม โอเคครับเมื่อเราเปิดแอปนี้นะครับมันก็จะขึ้นว่าJuice Splash นะครับอันนี้คือเป็นชื่อของแอปนะครับแล้วก็ให้เราทำการสมัครนะก็สมัครผ่าน Facebook แล้วก็สมัครผ่านอีเมลนะให้เราเลือกเลยว่าเราต้องการที่จะสมัครผ่านอะไรนะครับส่วนตัวผมขอสมัครผ่าน อีเมลก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมนะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาก็ให้เรานั้นทำการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่รหัสแนะนำของเพื่อนมันจะมีเมนูการถอนเงินโผล่เข้ามานะถ้าเราไม่ใส่มันจะไม่มีเมนูการถอนเงินโผล่เข้ามานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าข้อดีของการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก็คือว่าคุณจะได้รับไปเลย300 ไดมอนด์หรือ300เพชรตรงนี้นะครับ ให้เราใส่รหัสนะผมหน้าตามนี้เลยนะครับก็รหัสผมก็จะแปะไว้ ข้างล่างคลิปแล้วก็ข้างๆนี้นะครับผมนะก็ใส่ไปเลยนะครับก็คือใส่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราใส่รหัสเชิญเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะให้เรา300 ไดมอนด์นะครับเราก็กดคำว่าโอเคนะครับกดขอบคุณเลยนะ โอเคก็เปรียบเสมือนขอบคุณนั่นแหละครับโอเค แล้วก็ในหน้านี้นะครับก็คือเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับ เราเช็คอินนะครับ1วันเราจะได้รับไปเลย20เพชรนะครับ2วันก็30เพชร3วันก็60เพชร4วันก็80เพชรแล้วก็5วันก็100กว่าเพชรเนาะ6วันก็100กว่าเพชรแล้วก็7วันก็100กว่าเพชรเนาะถ้าเรากดดูวิดีโอนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีกประมาณคูณ3นั่นเองนะครับโอเคก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอไม่กดดูวิดีโอแล้วกันเนาะแต่ว่าเพื่อนๆถ้าอยากได้เพชรเยอะๆก็ต้องดูวิดีโอโฆษณานะครับคุณจะได้คูณ3นั่นเองนะครับ20คูณ3ก็เป็น60นั่นเองนะครับผมโอเค ผมก็กด collect เพื่อไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราได้รับเพชรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับก็จะมี เมนูตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับผม แล้วก็ เมนูนี้นะครับแล้วก็เมนูนี้ นี่แล้วก็อันนี้แล้วก็เมนูนี้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรา ไปทีละ step ก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่เมนูการตั้งค่านะครับเมนูนี้เลยนะฟังเฟือนการตั้งค่านะครับผมนะกดเข้าไปเลย1ครั้งนะครับ เมนูการตั้งค่าก็คือจะเป็นเมนูในส่วนของการ setting หรือการตั้งค่าของเสียงนั่นเองนะครับก็ถ้าเราจะปิดก็ปิดได้ถ้าจะเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับโอเคเมนูต่อมานะครับก็คือเมนูที่เป็นรูปคนนั่นเองนะตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของ ชื่อของเรานะชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับผมก็เป็นชื่อของช่องนะ Tech anc นะครับ My Code นะครับก็คือเป็นรหัสแนะนำของผมนะคุณใส่รหัสแนะนำนี้นะครับคุณก็จะได้รับไปเลยเมื่อกี้นะครับ300เพชรนะครับ โอเคครับผมนะก็ปิดไปเลยนะแล้วก็เมนูต่อไปนะอันนี้คือเป็นในส่วนของเลเวลของเกมของเรานะครับ ในส่วนของเมนูร้านค้านะผมนะร้านค้าอยู่ตรงไหนนะครับ ร้านค้าอยู่ตรงนี้ทุกคนน่าจะเป็นร้านค้าแหละเนาะกดเข้าไปเลย1ครั้งนะครับไม่ใช่ร้านค้าทุกคน อันนี้ก็คือเมนูของการถอนเงินนะครับถอนเงินขั้นต่ำนะครับ200บาทนะครับแล้วก็ถอนเงินสูงสุดก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมนะ 1,500 บาทต้องมีเพชรอยู่ที่ 1,341,000 เพชรนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำ200 บาทนะครับใช้เพชรอยู่ที่ 188,800 เพชรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็500 บาทนะครับแล้วก็800 บาทถือว่าถอนเงินเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูนี้ นะครับคือเมนูของ Gift Record ก็คือประวัติการถอนเงินนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับมันก็ขึ้นโฆษณา โอเคครับผมนะผมก็ดูโฆษณาจบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็คือเมนูตรงนี้นะก็คือเมนูใส่รหัสเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมนะแล้วก็ต่อมาก็คือเมนูนี้นะครับเมนูนี้คือกล่องของขวัญนะครับกดเข้าไปคืออะไร กล่องของขวัญก็คือเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ เป็นงานที่เราไปเล่นต่อนะ ก็คือว่า ถ้าเรานะครับผมนะไปเล่นในส่วนของอันนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดนะ ไปดาวน์โหลดแอป หรือไปทำภารกิจในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับ เราก็ จะมีได้รับเพชรนะครับ สูงสุดประมาณ 9,999 เพชรขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือเมนูอันนี้ทุกคนนะ เมนูอันนี้ก็คือเป็นเมนูของการหมุน spin นะครับ เราสามารถที่จะหมุน spin ได้เลยโดยการที่เรากดคำว่า start ตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือเราต้องดูตรงนี้นะ ตรงนี้ทุกคนนะ ถ้ามันชี้ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็น 200 เพชร ถ้าหมุนแล้วก็ อันนี้คือสูงสุดก็คืออยู่ที่ 800 เพชร เดี๋ยวผมจะลองหมุน1ครั้งนะครับ กดที่หมุน spin ได้เลยนะครับผม กดปั้ง แล้วก็มันก็จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมได้รับ 800 เพชรจริงๆด้วยทุกคน800 เพชรนี้นะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของ เพชรที่เราเอาไว้สะสมนะครับ ไปแลกเป็นเงินได้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็ถ้าเราจะเล่นต่อเราก็กดดูโฆษณานะครับ ถ้าเราไม่เล่นต่อก็กด Home ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็กด Home ไปนะครับ แล้วก็มีโฆษณาขึ้นเข้ามานะ ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมนะ มันจะมีเหรียญที่เป็นสีเหลืองนั่นเองนะ ผมไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะครับ น่าจะเป็นเหรียญในเกมนั่นเองนะครับผม โอเค เราก็กดคำว่า ถ้าเราเลือก Weapon ตรงนี้คือเป็นเมนูของการเลือกมีดนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะ กดเล่นเกมนะ โดยกดที่คำว่า tap to play ตรงนี้เลยนะ กดไปหนึ่งครั้งปั้ง แล้วก็จะมีผลไม้เด้งเข้ามานะครับ เราก็ ปามีดนะครับผมนะให้โดนที่ผลไม้นะครับ แบบนี้เลยทุกคน โคตรง่ายเลยใช่ไหม โอเคครับ เล่นแบบนี้เลยทุกคนเนาะ ปาให้โดนหมดเลยนะครับ ผมก็เหลืออันเดียวจบเกมทุกคน ผมก็ชนะไปแล้วนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็มันก็จะขึ้นว่าเราจะได้รับไปอยู่ที่ 8 เพชรด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเราดูโฆษณานะครับถ้าเราดูโฆษณาตรงนี้ มันก็จะคูณ 6 นั่นเองเนาะ8คูณ6นะครับ ก็ประมาณ 8 6 24 หรือเปล่า 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 30 8 6 4 8ทุกคนได้รับ48 ทุกคนนะ ก็ถ้าเรากดดูโฆษณาได้รับไป 48 เพชรนั่นเองนะครับ ผมขอไม่กดนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปนะครับทำให้คลิปมันยาวไปเนาะ เราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ เอาไว้เล่นยามว่างนั่นเองนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเนาะสำหรับคนที่สนใจที่จะหาเหรียญนะหรือหาตังก็แนะนำนะครับผมให้เราเล่นนะครับ แต่สำหรับคนที่นะครับผมนะต้องการที่จะเล่นเพื่อความเพลิดเพลินหรือความผ่อนคลายคลายเครียดนะก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเพชรก็ได้นะครับผมนั่นเล่นเรื่อยๆไปนั่นเองนะครับโอเคถ้าเราต้องการที่จะหยุดนะเราก็สามารถที่จะกดที่คำว่า Home ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Home ไปเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า yes นะครับผม ทีนี้มันก็จะกลับมาเข้าสู่ในส่วนของหน้าหลักนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้หลักๆก็เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่เราได้รับมาเมื่อกี้ 70 เหรียญนะเอาไว้ไปตรงนี้ทุกคนนะ กดที่มีดนะ เราสามารถที่จะนำเหรียญแล้วก็มา get random แล้วก็เพื่อเลือกที่เลือกมีดนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ ถามได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ